สวัสดีจ้าแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพังโมเมค่ะ วันนี้โมเด็กๆไปเล่นน้ำนะคะ แม่โมรออยู่ที่บ้านค่ะ อยู่กับ พี่เดือนแล้วก็แม่แป้งนะคะ แล้วก็แม่น้องมิ่งกับแม่หางดีค่ะ เราเด็กๆอยู่ที่บ้านตอนนี้เด็กๆกำลังมาถึงนะคะ เด็กๆกำลังมาถึงค่ะ แม่โมดีใจมากนะคะ เด็กๆมาถึงแล้วจะได้มีเพื่อนเล่นอีกเยอะๆ
อีจะเนี่ยเลย
แม่โมดีใจมากค่ะ
ยาเขาตักไห
เด็กกำลังมาถึงนะคะ แม่โมก็ดีใจค่ะ แม่แป้งกับพี่เดือน
ฟังเสียงมันดังเอา
รออยู่ที่บ้านนะคะ พระคุณก็ทำความสะอาดรอนะคะ ในคอกน้องดาวก็สะอาดนะคะ แต่ว่าไม่กล้าเข้า ใกล้น้องเดือนกับแม่แป้งนะคะ อ้าวพี่เดือนกับแม่แป้งดีใจค่ะ ที่เด็กๆมา กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ มาแล้วค่ะ พี่นพก็มานะคะ เมโมดีใจแล้วแม่ น้องไม้เมโมดีใจที่เด็กๆมา ถึงอย่างปลอดภัยนะคะ แม่โมดีใจด้วยค่ะเห็นเด็กๆมาถึงอย่างปลอดภัยทุกตัวนะคะ
ฮัลโหลมาจากไหน
เสียงร้อง ส่งเสียงร้องหาเด็กๆเลยนะคะ
เออมาจากไหน แมน
น้องดาวกินน้ำอยู่นะคะ
เขามาละสิ
วันนี้มาทั้งหมด8เชือกนะคะเมนโบ1 2 3 4 5 7 8 8ค่ะ วันนี้มา8เชือกนะคะ มาเรียนพิเศษ ถ้ามีโมไปก็จะสนุกมากนะคะ
สามลูกร้อย สามลูกร้อย มีปลาเข็งบ่
เจ้าข้อเมโมเป็นเม็ดๆเลยเนาะ อ้าวน้องดาวเมโมถามมวนบ่
บ่ได้เอาดอกค่ะกัน
มาเล่นน้ำมวนบ่เนาะน้องดาว แม่โมยื้อถามข่าวเด็กๆนะคะ สนุกมากเลยเด็กๆพูด ตรงส่งเสียงกับแม่โมนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ
มันขอบ้างโทรศัพท์อยู่ไหม
น้องดาวหิวค่ะ ลงเลือดมาไม่เมื่อยหิวค่ะ หนูหิวให้หนูกินหน่อยนะครับ หนูเล่นน้ำเหนื่อย หิวแห้งหิวแห้ง
หน่อยก็ได้น้ำเมื่อหิว
ให้ตัวบนนอนเว้นพร้อมบ่สิว่าพอเลื่อนเอ้ยสิว่า <laughs> เล่นมวยเหลียวให้ตัวบนนอนเว้นพร้อมมาหอดบ้านแล้ว
เอ้ยไง
น้องไม้น้องไม้
ปุ่น
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นนะน้องใหม่เอ้ย
ถอย
ดูแม่โมถามข่าวน้องดาว ไปเล่นน้ำสนุกไหมเมโมวะ
ถอย
สนุกครับสนุกครับไปสิ น้องดาวไม่เหนื่อยนะคะ
ฝากให้ฟัง
เล่นได้เหมือนเดิม
ขอบคุณแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้แม่โมร่าเริงมากค่ะ น้องใหม่ก็สนุกนะคะวันนี้ ส่วนพี่นบอ้าว พี่นบมวนบ่พี่นบ พี่นบออกจาก น้องแก้วใหม่ๆร้องค่ะไปเล่นน้ำแล้วสนุกลืมน้องแก้วเลย เล่นน้ำสนุกสนานมากลืมน้องแก้วเลยพี่นบมือนี่ น้องไม่ขั้นตูแล้วค่ะนี่เอา สันหัวเงือก
เอาไว้ไปเอาแตงลุง
ให้จูกินน้ำนี่เด็กๆหิวค่ะ เด็กๆหิวมากนะคะมาถึง แม่โมก็หิว
ฮัลโหล
เด็กๆกินก็หิวเหมือนกันค่ะ
วางได้ โอเค ลุงเขาประกาศไปเอาแล้ว
ไป
ฮะ
ไปแท่งเจ้า
เจ๊
แม่เป้งได้ยินเสียงรถนะคะ แม่โมเมก็ได้ยินเสียงรถส่งเสียงร้องแล้ว เจ็บบอแม่โม อร่อยไหมคะ กินเยอะๆนะแม่ FC เป็นห่วงอยู่นะ กินเยอะๆ
ของเปิดของไปเอาสิ
คอแม่โมเริ่มยุบแล้วนะคะจะลงมาที่นมนะคะ
เดี๋ยว
เพราะว่าอาการช้างท้องแก่จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะคะ
เออ
ดูแม่โมนมโตมากแล้วนะคะ แววตาก็แจ่มใสร่าเริงมากค่ะวันนี้ หวัดดีจ้าก่อนเร็วหวัดดีจ้าแม่แม่ก่อนเร็วหวัดดีจ้าตอนบ่าย
เอาไปก่อน ก่อนสั่ง เราเขาพากันขึ้นลงเดี๋ยวก็สิว่าเฮายัง
เด็กๆมาก็พ่อซิมเอาผลไม้เอาอาหารให้กินเลยนะคะ เด็กๆหิวค่ะ
พอมึง ให้เอาเต็มนะ มันจะไปเอาไปจ่อ เดี๋ยวแจงเอาของให้เขา ว่าจะโตไปเอา
ส่วนแม่แป้งพี่เดือนก็อยู่ที่เดิมนะคะนี่ พี่เดือนค่ะ นี่ก็แม่แป้ง ส่วนน้องมิ่งก็อยู่ที่เดิมนะคะ น้องมิ่งอยู่ที่เดิมค่ะ นี่โมถามข่าวน้องดาวค่ะ มาหาเมโมเนี่ยเร็วน้องดาว
เดี๋ยวมีคนตรงมานั่น ถึงมึงใจพยาปีบอกว่าพยาปีน้ำมาเลย
น้องดาวมาหาเมโมพี่ลูกมามามา ยื้อใส่ผลไม้อย่างเดียวเลยน้องดาว
นี่แม่สม
ยื้อผลไม้อย่างเดียวเลย
คุณจะรวยพร
ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ
แต่ตะกร้าแล้วคุณ รับค่ะ สองตะกร้าเด้อ
ที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมช่องพังโมเมนะคะ
ข้างไว้ไหม เอานี่โทรศัพท์ โอ้ย
วันนี้แม่โมเมอารมณ์ดีมากค่ะ
2 4 5 2คุณจะรวยพร โอ้ย
ดูสิคะ ร่าเริง
เขียนมาอยู่
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พังโมเมด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
อ๋อ บ่จับหน้าจอมันพอบ่ได้
โมมีอารมณ์ดีขึ้นแล้วนะคะวันนี้ แววตาก็แจ่มใสขึ้นกว่าเดิมค่ะ อาเมโมพี่น้องดาว ดาวมาพี่ ขอบคุณผู้ใจใจดีทุกๆท่านค่ะ เข้ามาติดตามเข้ารับชม ช่องพังโมเมนะคะ วันนี้โมเมมาเรียนพิเศษกับเด็กๆนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะ งั้นเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ขอจบ คลิปแค่นี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ